ทำไมเราต้องมีการสอบเทียบพิกัด พอเอาที่ล็อกใบออกเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะกางแขนโดยกางแขนบนก่อนครับ ขณะที่เราเดินวาดแผนนะครับให้เราสังเกตว่าแต่ละจุดแต่ละมุมเนี่ยมันมีสิ่งกีดขวางอะไรครับเราจะได้มาบอกเขาไว้ก่อนที่เราจะปล่อยเขาออกไปทำงานเขาจะได้ไม่เข้าไปติดสิ่งกีดขวางจุดแรกนะครับที่จะให้จิ้มเนี่ยให้เราดูกิ่งนะครับว่ากิ่งมันมาถึงไหนก็จะประมาณนี้ ถ้าดูแนวนะครับมันก็จะประมาณนี้เรามาจิ้มที่เสานี้เป็นจุดแรกนะครับเรากด C2 ด้านนี้ก่อน ครับเขาบอกว่าเพิ่ม waypoint สำเร็จแล้วนะครับเพิ่ม waypoint สำเร็จแล้วเราก็จะเห็นเลยว่าจุดแรกนี่มันมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปจุดที่2จุดที่2เนี่ยก็ให้เรามองว่าตรงนี้เป็นเส้นตรงใช่ไหมแล้วมันไปหักอีกทีตรงท้ายรถเราก็ไปปักอีกทีตรงนั้นเลยครับ จากตรงนี้มันก็จะชี้ไปที่ตรงนู้นเลยนะครับเสร็จปุ๊บเราก็จะมาที่ใต้ต้นไม้ต้นนี้แล้วมาวาดโอเคตรงนี้ก็ได้ครับแล้วก็ C1
การวาดอุปสรรค
แล้วก็กลมๆครับ หลังจากที่เราได้วาดขอบแปลงเรียบร้อยแล้ววาดอุปสรรคเรียบร้อยแล้วเนี่ยจุดต่อไปที่จำเป็นมากสำหรับการใช้งานโดรนเกษตร DJI คือจุดอ้างอิงพิกัดครับนะครับเขาจะบอกเลยนะครับว่าจุดนี้เป็นจุดสอบเทียบพิกัด ที่จะเป็นจุดที่เราจะเอาโดรนมาตั้งนะครับแล้วจะทำการขึ้นลงนะครับโดยที่ระยะห่างจากสิ่งกีดขวางนะครับไม่น้อยกว่า5 เมตรนะครับแล้วกดใช่
การสอบเทียบเสร็จสมบูรณ์
เขาจะบอกว่าการสอบเทียบเสร็จสมบูรณ์เราจะเห็นเลยครับว่าจุดดาวนะครับ มันจะเกิดขึ้น เป๊ะเลยครับ ด้านซ้ายคือจุดแรกที่เราพิกัดไว้ตรงนู้นและด้านขวาคือเหลี่ยมนี้เห็นไหมครับมันจะเป๊ะเลยแบตเตอรี่ใส่ นะครับ นั่นแหละครับค่อยๆปล่อยลงไปนะครับแล้วเอามือกด นั่นแหละครับ2 เมตรนะครับ2 เมตรปุ๊บก็จะฉีดเลย